สวัสดีครับพบกับ channel ของ Power 519 ฮะวันนี้เราจะมา บอกวิธีการสำหรับสัญญาณเตือนแบตเสื่อมนะฮะอันนี้ของผมก็ ใช้มานะประมาณสัก2 ปีได้แล้วล่ะตอนนี้ก็มีอาการแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเสื่อมมัน เป็นยังไงนะฮะสำหรับท่านที่ อาจจะใช้งานอยู่แล้วก็อาจจะใช้งานมากกว่าผมประมาณนั้นของผมเองก็อาจจะ ไม่ค่อยได้วิ่งมากนะฮะคือไม่ได้ใช้ทุกวันประมาณนั้นเองนะฮะ อาการที่เกิดขึ้นก็คือพอเราชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะเต็มแบบ 100% เลย พอออกมาวิ่งฮะ วิ่งอยู่ดีๆก็แรงแบบ แรงปลายเรียกว่าแรงปลายดีกว่าแรงต้นยังปกติอยู่นะฮะก็คือวิ่งแบบ ประมาณสักระดับ1ระดับ2ก็ยังโอเคอยู่เพราะระดับ3เนี่ยความเร็วมันจะ ไม่สุดประมาณนะฮะมันจะรู้สึกว่าความเร็วมันยังไม่สุดมันยังไปได้ต่อแต่มันไม่ไปประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวขี่ให้ดูรอบๆนึงฮะพอนี้คือชาร์จแบตเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่จอดอีกทีเพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดนะครับว่าหลังจากที่เราชาร์จไว้แล้ว 100% พอเรามาจอดเนี่ย มัน วิ่งระยะประมาณเนี้ยผมวิ่งก็คือไม่ได้มีการตัดเวลาออกไปนะวิ่งประมาณ4นาที ในหมู่บ้านเนี้ยประมาณ4นาที กว่าๆนะฮะ จริงๆแล้วมัน ถ้าปกติอยู่แบตก็ควรที่จะเป็น 100% อยู่ถ้าเราไปเปิดอยู่ฮะเดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายว่าแบตมันจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องบอกว่าแรงก็ยังปกติอยู่นะฮะยังวิ่งได้นะฮะสามารถใช้ เหมือน ระดับความเร็วระดับ1ระดับ2ได้อยู่นะฮะระดับ3ก็ มันจะมีแบบ พอเราเร่งสุดมันก็จะมีวูบวูบบ้างก็คือแบบ ไม่มาเต็มนะฮะวูบหายไปวูบหายไปเป็นช่วงๆนะฮะมันเหมือนกับ มาดึงกระแสมาไม่พอ แต่ว่าบางช่วงมามันก็ยังเร็วฮะมันก็ยังสามารถหมุนไม่ได้ หมุนล้อด้วยความเร็วได้แล้วมันก็จะค่อยๆแผ่วลงแล้วก็ปรับ กลับต่ำเหมือนเดิมปรับระดับแบบระดับ1เหมือนเดิมแล้วก็ปรับระดับ2ก็เร็วกลับมาได้แล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะวูบลงอีกเหมือนเดิมนะฮะอันนี้คืออาการของ สัญญาณเตือนมาแล้วนะฮะสัญญาณเตือนของแบตเตอรี่ต้องบอกว่าแบตเตอรี่นี้ ราคาค่อนข้างที่จะพอได้อยู่นะ เซตที่แบบ4ก้อนแบบนี้ก็ประมาณน่าจะมี 3,000 นะ ประมาณนั้นนะฮะอย่างจักรยานไฟฟ้าเองตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณสัก 6,000 7,000 นะก็มี 7,000 8,000 ก็แล้วแต่นะฮะต้องบอกว่าราคาแบตเตอรี่นี่ก็ครึ่งครึ่ง ครึ่งๆเลย ก็สำหรับคนที่ใช้ก็ของผม2 ปีนะ2 ปีเลยอ่ะ น่าจะ2 ปีเต็มแล้วก็มีอาการ เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะคือวิ่งแล้ว เบอร์1เบอร์2ระดับ1ระดับ2ยังโอเคอยู่ฮะพอระดับ3ก็ มีวูบหายนะฮะพอใช้ความเร็วสูงสุดก็จะวูบหายไปวูบหายไปเป็นช่วงๆนะฮะแต่ว่าก็ยังพอมาได้อยู่นะยังพอแบบมีแรงได้อยู่ แต่ถ้าเราวิ่งระดับ3เนี่ยขึ้นเนินเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะมันเหมือนกับแรงมันหมดไปเลยตอนนี้ต้องบอกว่าซ้อนลูกมาด้วยผมก็น้ำหนักเยอะนะน้ำหนักคือ97แล้วตอนนี้น้ำหนัก97ลูกชายก็น่าจะประมาณสัก14โลนะฮะก็100โล100กว่าๆนะฮะ100โลกว่าๆจริงๆนี้เขารับน้ำหนักได้ถึง120กิโลอันนี้คือเลี้ยวกลับมาบ้านเรียบร้อยนะฮะก็ใช้เวลา ทั้งหมดในการวิ่งก็ประมาณ4นาทีกว่าๆนะฮะอันนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากที่บ้านเลยแล้วก็ เลี้ยวเข้าไปต้องบอกว่าถ้าพอแบตเสื่อมแล้วเนี่ย วิ่งไกลๆก็อาจจะมีลุ้นหน่อยนะฮะลุ้นว่ามันจะหมดกลางทางหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ ถือว่า วิ่งไประยะทางไม่ได้ไกลนะฮะตีว่ารวมๆ4นาทีนี้คงวิ่งไปมาสัก ไปกลับก็คงสัก2กิโลได้มั้งประมาณนั้นนะประมาณกิโล2กิโลเองนะฮะก็ หมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอนะฮะว่า แบตเตอรี่ที่ใช้ไปนะฮะจาก 100% เมื่อกี้วิ่งไป4นาทีกว่าๆเนี่ยมันหายไปแค่ไหนนะฮะ อันนี้ก็ อย่างน้อยก็เป็น guideline ให้ท่านที่ใช้งานอยู่นะฮะว่า ถ้าเราเจออาการแบบนี้อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมได้นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการใช้งานของแต่ละท่านมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับผมก็ ระยะเวลาก็ใช้ประมาณ2ปีแล้วนี่ฮะมันเหลือแค่ 60% นะฮะมันเตือนขึ้นมาแค่ 60% เดี๋ยวจะมาลองบิดดู ถ้าบิดปกติตัวเปล่านะไม่เป็นไรนะฮะไม่มีอะไรฮะ ปรับแรงอะไรได้ปกติเลยฮะเพราะว่ามันเหมือนกับมันรับน้ำหนัก คือ แรงต้านประมาณนั้นนะฮะตอนนี้ถ้าบอกว่าเราเปล่าๆเนี่ยพอบิดดูเปล่าๆไม่มีอะไรฮะปรับแค่แบตเตอรี่มันลดน้อยลงไปมากแค่นั้นเองนะฮะจาก 100% มันเหลือแค่ 60% นั่นเองแต่เวลาเรามาบิดล้อเปล่าๆเนี่ยสบายมันไม่ได้ลากอะไรนะฮะประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราวิ่งไปด้วย ไฟมันจะวูบไปเลยฮะวูบหาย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 ไปอย่างนี้ตลอดนะฮะลองเตือนว่าแบตเตอรี่เราเสื่อมดูหรือเปล่านะฮะก็ลองเช็คแบตเตอรี่ดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ